ซีมียซีมิกาจิกาบิโกะคามิกาบิโกกะเล โอ้ถ่ายไม่ทันเนี่ย
ไม่เคยทานสักคน
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yaya and
Yayee
Channel แนว
Yaya Yayee Channel วันนี้
แล้วก็จะไป ไปสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก เมื่อกี้จะเป็นสีขาว อันนี้สีชมพู โอ้ยเกือบตก นี่ฝั่งนี้อ่ะทุกคน ค่ะตอนนี้เรามาเจอเอิมอะไรนะ อะไรนะ นกตะกาลุม นกตะกลุมอะไรนะ เนี่ยเขาบอกว่าระวัง ระวังนกจิกนะครับ
แต่ไม่เห็นตัวนกนะ
เออไม่เห็นตัวนกเลยอะ
อ๋อนี่ไงกลางปีกอยู่
โอ้นั่นไง หู อ๋อ ใช่
จริง
ใช่
นึกว่าของปลอม
โอ้นึกว่าของปลอมทุกคน กางปีกไว้รุ่น เมื่อกี้มันกางปีกน่ากลัวมาก
ขนาดฉันนี่ยังแก่เลย
ปีกใหญ่
นะครับ ปีกกว้าง
ปีกใหญ่
ไปไปต่อที่อื่นกัน
ไหน
มีด้านมาอยู่
นั่นไงหมีดำอีกยืนขึ้นมา
อ๋อ เราต้องจอดอีกไหมเนี่ย
จอดได้ไงตรงสีขาวที่เขาจอดอ่ะ
ข้างในนี่เหรอ
หนูจะโหนแม่หนูจะโหนดูดู
เรามีรถข้างหลังไหม
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ย
มันเป็นทางได้แพทไหม
เฮ้ยยายตุ๋ม
ทางจอด
ทำไมเยอะจังอ่ะ แม่ดูสิเยอะมาก
อ๋อ
ตรงนั้นน่ะ
แวะไหมแวะไหม
เห็นไหม
ก็แวะดี
ถ้าตรงนั้นน่ะเห็นไหมนี่พี่แพทพี่แพทเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
อะไรน่ะ
นกนก
น่ะ
นกอะไรนกกระยางโอ้ยยายก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่มันเหมือนเหยียบไม่ได้เต็มที่เนาะ
มีแต่นกอะที่นี่
ฮะ หมาน่ารักอ่ะ มีหมาเป็นญาติกับจูดี้ น่ารักอ่ะ หมา
ไหน
น่ารักค่ะแม่
เห็นเปล่าเห็นยัง
เห็นแล้ว
หมีหมาเหมือนหมาจริงไง
มันทำตัวเหมือนหมาแต่มันคือหมี
ไปแล้วมันไปละ มันร้อนเหรอ
หนูว่ามันมีหลายตัว
เออเข้ามาอีกแล้ว น่ารัก
อุ้ยเล็บยาวมากยังดูเล็บมานะ ตัดเล็บไหมเนี่ย
ไปดูต่อไปค่ะ
เหมือนมันร้อนอ่ะ
สัตว์ต่อไปไป
เราไปหัว
ไปไปดู
มันร้อนไง ทุกคนตอนนี้เราถึงอาณาจักรนกค่ะ
ขับเลื่อนไปเรื่อย
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ๆโอเค
อาณาจักรนกใช่ไหม
นี่ไงอันนี้กรงนกใหญ่
ถ้าเราเข้าไปในอาณาจักรนกนะคะเขาจะไม่ให้เราจอด เพราะฉะนั้นเราก็ชมนกไปยาวๆเลยค่ะ นกก็จะมีให้เราชมมากกว่าสิบชนิดเลยค่ะซึ่งวันนี้เราดีใจมากๆเลยค่ะคือมันไม่ได้หาชมได้ง่ายๆเลยค่ะ เฮ้ยนกตัวนี้สวยมากเลย อันนี้ไม่ใช่นกนะคะแต่เป็นคน ไก่ต๊อกต๊อกไก่ Yaya โบกมือให้หนึ่งที
กรงนกใหญ่ของแท้ค่ะอาณาจักรนกของจริง
แล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
ตอนนี้เราออกมาจากกรงนกใหญ่
นี่ไงทางเข้าจะ เดินไหมไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินหรอก
ต่อไปเราก็จะไปเจอลิงค่ะทุกคน
อันนี้มิตรอะไร
เราใกล้ไปเจอลิงแล้วทุกคน
มีจริงมีตัง
จริงมิตัง อันนี้ร้านคาเฟ่
รู้สึกยังไงคะลูกสนุกกันไหมคะลูก
เฮ้ยหิวน้ำอ่ะแม่
อยู่น้ำโอ้
ถ่ายยัง ข้อแนะนำสำหรับการชมสัตว์นะคะ ก็คือเอ่ม เอ่มห้ามให้อาหารสัตว์เพราะว่าเกิดความเสี่ยงในการถ่าย เอ้ยหรือกะถ่ายถ่ายทอดเชื้อโรค ระหว่างคนกับสัตว์ แล้วก็ นักท่องเที่ยวอาจจะโดนสัตว์ทำร้ายแล้วก็ เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบว่า อยากกินขนมอีกอยากกินขนมเพิ่มใช่ไหม มันหลับเรื่องค่ะแม่
ยังไม่หลับค่ะ
ทำไมมันนิ่งจัง
หนีไปไหนอ่ะ
ทุกคนคะคือพวกเราก็ทนความร้อนแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ค่ะแต่ทำไมมันทนได้ไม่มันไม่ได้ทนได้ค่ะทุกคนมาดูดูค่ะ
เอ็ง
ทำไมเธอไม่ทำไมเธอมาอยู่คนตรงนี้คนเดียว
ก็เธอร้อนไง
เธอต้องชวนเพื่อนมาเล่นด้วยอ่ะเพื่อนเพื่อนก็
เอ็ง
เอาดำน้ำแล้ว
มันมีชื่อว่าคาปิบาร่า
เอ็งมันดำน้ำแล้ว
หูเก่งจัง เก่งจัง ว่ายน้ำเก่งกว่าคนอีกหนูว่ายน้ำกันเป็นเปล่า
ไม่ <laughs> เอ็งมันดำน้ำเป็นด้วย
เออเก่งเก่ง
น่ารักด้วย น่ารักแถมเก่ง
ไป
อยากโดดลงไปเล่นกับมัน
มานั่งมานั่ง
เราได้เวลาในการขี่รถกอล์ฟกี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงสามร้อยบาทค่ะ
ร้อนไหมคะลูก
ร้อนค่ะ
อ๋อจะทานอะไร
ย่ามานี่
กินอะไรแก้เย็นปะ
น้ำ
น้ำอะไร
แดง
ตัวใหญ่มากเลยที อืม อันนี้คือขี้นกใช่ไหม
ใช่
ไปแล้ว โห
พี่เห็นเปล่า
โอ้หายใจที
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยจิงโจ้ จิงโจ้แดง
แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนคะ
ไม่รู้คือตัวอะไร
สุนัขจิ้งจอกทะเลทราย สุนัขจิ้งจอกทะเลทรายโอ้ตัวเล็กจังอะ
นั่นแหละ
ตัวเล็กมากเลย
เออตัวเล็กมาก
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมีที่ปีนให้น้องด้วยน้องน้องข้างๆที่ปีน
เฮ้ยไอ้นั่นมันนอนตากอบตากแดด
เฮ้ย อันนี้เมียแคท มีชิงช้าให้น้องเล่นด้วยอ่ะ
เมียแคส ไหนคะลูก ไหนคะ มันอยู่ไหนเอ่ยชี้ให้หน่อย
นี่แม่
อุ้ย
อืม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  ร้อนอ่ะ
ดูดูดูมัน มันทำท่า
มีสามตัวเลยอ่ะ
ใช่
ไอ้สี่ตัว
หนึ่งหนึ่ง
เอามันนอนท่านี้หมดหมดเลยอะไอ้ตัวนั้นก็นอนท่านี้
สอง นี่ไงตัวนี้ด้วย
แม่ใต้มาเฮ้ยมีคนเดินออกมาแล้ว
ตัวอะไรแล้วแหละ
นี่ตัวนี้เดินออกมา ถ้าแล้วหนูรู้ว่ามันจะตัวใหญ่แล้วนี่
โอ้ยหลายตัวเลย ไอ้ที่อยู่ใน
ป่ะ
มาดากัส
ฮิปโปอีก
เออว่าแล้วโลดยายแหลกกว่าฮิปโป
ไปไหนกันทีนี้ จะไปดูอะไร
ไปดูฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโป
ป่ะ
ฮิปโปที่ตัวเล็กกว่ายาย
<laughs> นู่นขึ้นไปทางนู้นค่ะพี่ยาไปก่อนแล้ว
อ้าวอยู่
เอาพี่ยาอยู่นี่
พี่ยายอยู่นี่
<laughs> มาเร็ว ปิดแมสก่อนค่ะ
แม่เห็นไหม
ไหนคะ
นั่น
โอ้เล่นน้ำอยู่ เล่นน้ำอยู่ ไม่ค่อยเห็นเลยมันเล่นน้ำอยู่อ่ะ มาพอดีตอนมันเล่นน้ำ
ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส
ชื่อมันคือว่า
เออไปดูเอา
ตัวกระจง
กวางซิ
กวางกวางกวางซิกวางอะกวาง
ซิกา
กวางซิ
กา
กวางภาษาอังกฤษว่าอะไร
กวาง
เรนเดีย
กว้าง
เรนเดีย
เดีย
กว้าง
เดีย
กว้าง
กว้าง
เดียเดีย ชิก้าเดียนี่นะชื่อชื่อชิก้าแต่เป็นกวางก็เลยว่าชิชิก้าชิก้าเดีย
กว้าง กวางซิก้า กวางซิก้า
ใช่กวางชิก้า
ไป
นี่ไง หินล้านปี
โอ้
ใช่เหรอ
ยหินล้านปี
ก็ตรงป้ายไง
นะคะ
ใช่
อะไรนะ
หินล้านปี
หินล้านปี
หินล้านปี มันก็คงล้านปีอะนะ มันนานมากแล้ว
เพราะว่าเราเห็นในป้าย
ไหนอ่ะอยู่ไหนอีเห็นเปล่าเห็นแรงป่ะ เห็นแรงป่ะแรงอียิปต์เมื่อกี้อ่ะ ตัวนี้แรงอะไรเม่น
เอาชนชนโอ้ย
เม่นแผงคอยาว เห็นเปล่าเห็นเปล่าเด็กๆเห็นเปล่า
หนูกลัวแรงเอออันหนึ่งอะแม่
เออมันน่ากลัวแต่มันก็ไม่มีอะไรไง
หน้าหน้าตามันน่ากลัว
ใช่แต่มันอาจจะใจดีก็ได้เราไม่รู้ไง
สมัยก่อนนี่ไงแรง
นี่
โอ้โห
นี่หนูกลัวแรงแบบนี้แหละเนี่ย
แรงเนี่ยหมดแรงมันชื่อ
อ้า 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 อ้า
แสดงว่ามันชันขึ้นแล้วมันเลี้ยว
สถานีทุ่งแสนกวาง
เฮ้ย เขาปล่อย
เออแต่เราจอดไม่ได้เพราะว่าเราหมดเวลาแล้ว
ใช่ใช่ ไป จอดไม่ได้ค่ะดูอย่างเดียว
ไป
โอ้
เก๋เก๋
โหพี่อาบีอดให้อาหารเลย
เฮ้ยทำไมไปถ่ายตรงนั้นน่ะ
โหดเนาะพวกแกว่าไหมแบบ <laughs> สั่งเลย
กวางอ่ะนี่นะกวาง
โอ้ ตัวใหญ่
ถึงแล้ว
ก็หนูเห็นเป็นกวางแฟนเห็นเป็นกวาง
กวาง
ขวานิดนึงออกขวานิดนึง
แล้วมันแรงมา
อ่า อันกบกูดอ่ะ
เฮ้ยมีตัว
บาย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 ก่อนหมดแล้วค่ะหมดแล้วจริงๆ
แม่มันมีตัวใส่ดอกไม้ตรงหูด้วยอ่ะ
โอ้โอ้
แม่มันมีตัวที่มันใส่ดอกไม้ตรง